กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่channel CoNela สำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม FR Legend กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นในตัวอย่างเลยนะครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมเอารถนิสสันซิลเวีย S13 ไป drift ในโหมดออนไลน์นะครับก็รถคันนี้ผมเพิ่งแต่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับทุกคนคือผมไม่ได้ไปก๊อปมาแต่อย่างใดนะครับ skin นี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับลายนี้ผมไม่ได้ไปก๊อปมานะครับลายนี้ผมแต่งเองกับมือเลยนะครับเนี่ยผมก็จะแต่งออกมาได้ประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบการแต่งรถสไตล์ Animal Style หรือว่าลายที่อะไรไม่รู้เละเทะไปหมดเต็มรถผมชอบแบบนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันเท่ดีมันเหมือนพวกรถแข่งรถ แบบรถแต่งอ่ะคือแบบคลีนๆถามว่าชอบไหมก็ชอบนะแต่แบบคือมันไม่เหมือนพวกรถแข่งอ่ะเข้าใจอารมณ์ไหมคือผมชอบแบบรถแข่งผมก็เลยแบบชอบแบบสไตล์ Animal Style แบบนี้นะครับอาจจะไม่สวยสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนก็อาจจะว่าสวยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลเลยนะครับทุกคน มาครับทุกคนครับด่านแรกที่ผมจะพาท่านผู้ชมไป drift ชิวๆในวันนี้ก็มีชื่อว่า EB Mountain Pass นะครับก็เป็นด่านที่ผมเพิ่ง ลงคลิปล่าสุดไปเลยนะครับทุกคน ทุกคนใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งคอมเมนต์นะครับโอ้โหเปิดตัวมาคือโดดเขามาเลยชิบหายแล้วกูงานนี้จะเล่นได้ไหมเนี่ย โอเคครับชิวๆไปครับไม่มีใครมา drift ตามเอ้ยมีว่ะเฮ้ยคนนี้คุ้นๆ อ๋อไม่ใช่คนละคนเพราะว่าผมปกติผมเข้ามาเล่นในโหมดออนไลน์บ่อยมากครับแล้วผมจะเจอแบบคนเดิมๆแบบประจำเลยแล้วเขาก็เล่นดีด้วยนะเป็นคนญี่ปุ่นนะครับผมเข้ามาเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วผมก็เจอแบบเขาบ่อยมาก แต่ตอนนี้เขาน่าจะไม่มาแล้วนะผม drift กับเขาอยู่ตั้งนาน โคตร drift โคตรดีเลย โอเคทุกคน ไปเราไปชิวๆกันครับ วันนี้ครับ CVS 13 ก็ลายนี้ ถามว่าจะแจกไหม ผมสองจิตสองใจอยู่ว่ะคือมันเป็นลายที่ผมแต่งแล้วผมแบบโอ้โหแบบนั่งแต่งตั้งนานอ่ะ จะแจกง่ายๆมันก็ไม่ใช่เนี่ย เอาจริงๆยังไม่อยากจะแจกดีกว่านะครับ โอเคโค้งนี้ชื่อปล่อยคันเร่งเหยียบเบรกนิดนึง หักขวาปล่อยคันเร่งเหยียบเบรกคันเร่งต่อ สวยๆครับ ยาวไปครับตรงนี้พยายามเลี้ยงคันเร่งให้ดีตรงนี้ปล่อยเบรกหักปึ๊บโอ้โหเนียนๆ ผมบอกเลย ที่เห็นในต้นคลิปนะคือผมเล่นนะครับผมไม่ได้ให้ใครเล่นให้นะครับนี่ครับคือผมจะเล่นได้ประมาณนี้ครับ เอาว่ะเรามีคนนำแล้วว่ะ โค้งแรกเขาก็เกือบแหกแล้วไปสิครับ โอเค แบบนี้หน่อยมันค่อยสนุก เฮ้ยเราจะเบรกทำไมวะเนี่ย โอ้โหจะไปทางนั้นใช่ไหมโอ้โหมีการเบรกให้ <laughs> มีการเบรกให้เราทำไมไม่วิ่งมาทางนี้ให้มันจบๆไปเลยล่ะ โอ้โห ทำให้มันเกือบเมื่อกี้เสียจังหวะเกือบเมื่อกี้เลยเกือบเมื่อกี้วะ เอาว่ะทุกคนมีคนตามเรามาคันหนึ่งว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องจะจัด เฮ้ย ต้องแบบรีบซิ่งแล้วจังหวะนี้ เอาว่ะเขาตามมาติดๆเลยเล่นเป็นนี่คือผมเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับทุกคนเนี่ยเขาเล่นเป็นกันทุกคนเลย ไม่มีเกียร์นะครับเห็นไหมเวลาที่ผมแบบจะพลาดแล้วเขาจะเบรกให้แบบผมทันทีเลยนะ คือเกียร์น้อยมาก ถึงมีก็น้อยอ่ะ นี่คุณจะไม่หลบให้ผมเลยใช่ไหมครับ โอเคสวยๆไปครับทุกคน คุณเคคุณดิฟอะไรนะ โอเคสวยๆยังไม่ชินเท่าไหร่แต่ก็พอดิฟได้อยู่นะครับ เซิร์ฟ Japan เล่นดีมากสนุกมากชอบมาก <laughs> เฮ้ย โอ้โห นี่บอกไม่มีกงไม่มีเกียร์เอาสักรถข้างหน้าผมพังเลยจังหวะนี้ โอเคทุกคนอีกสักรอบนึงเดี๋ยวเราเปลี่ยนด่านกันนะครับ โอ้โหแล้วชนเขามั่วตัวนะไอ้คันข้างหลังอ่ะ <coughs> โอ้ขออภัยท่านผู้ชมจริงเลย <laughs> คือผมแบบ มันตัดไม่ได้มันในจังหวะเล่นพอดี ยาวไปครับทุกคนโอ้โหจังหวะนี้ผมเบรกช้าไปหน่อย โอเคได้อยู่ คือเล่นด่านนี้เพลินมากครับแล้วมันเป็นด่านที่เล่นยากแล้วก็แบบ พอมันดิฟได้แล้วมันสนุกจริงๆเอาจริงๆพอดิฟได้แล้วมันสนุกจริงๆ ตอนแรกๆที่ผมมาดิฟโอ้โหผมงงเลยชิบหายละขนาดด่านธรรมดาผมยังเล่นไม่เป็นมาเจอด่านแบบนี้ผมนี่แบบตอนแรกก็มึนอยู่นะแต่พอเล่นไปเล่นมามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นมันก็พอเล่นได้ถ้าเราคุมรถเก่งอะนะ ถ้าเราคุมรถเก่งมันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่ครับโอ้โหขึ้นเขาไปหนึ่งทีเหยียบเบรกนิดนึง ชืด สวยๆไป ตรงนี้ก็ backward เบรกนิดนึงเผื่อรถไหล โอเคครับทุกคน ผมน่าจะพอไว้แค่นี้นะครับสำหรับด่านนี้นะครับเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอานะครับวิ่งวนไปวนมาโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนด่านนะครับไปโอเคครับทุกคนมาครับตอนนี้เราก็มาที่สนามอีบิสุเซอร์กิตนะครับเราจะมาลองวิ่งกระโดดดูครับว่าเจ้า S13 คันนี้มันจะกระโดดได้โอเคหรือเปล่านะครับผมขออนุญาตไปเร็วๆเลยนะครับมีรถโดดมาละ โอเคหวังว่าจะไม่เจอเกียร์อีกนะด่านนี้ไป ผมคิดว่าไม่มีหรอกดูดิเขาพากันเล่นแบบ เขาก็พากันเล่นแบบ เล่นใครเล่นมันน่ะ โอเคโค้งนี้ขอสวยๆเห็นไหมท่านผู้ชมสังเกตว่า รถมันสะบัดยากมากถึงผมจะเลี้ยวเยอะเลี้ยวเร็วขนาดไหนท่านผู้ชมสังเกตดูเห็นไหม คือถ้าล้อหน้าไม่แบะรถมันจะไม่หมุนเลยเว้ยคือล้อหน้ามันจะเกาะ ล้อหน้ามันจะเกาะถนนดีมากครับมันจะทำให้รถเราเนี่ยไม่ค่อยหมุนเลยเห็นไหม ผมจะเลี้ยวเยอะสักแค่ไหนถ้าไม่เลี้ยวเยอะจริงๆมันก็ไม่หมุนนะแต่ถ้าอยากให้มันหมุนก็เลี้ยวแบบเยอะสุดๆไปเลยอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเราแบบ แบบ คือจะหลุดโค้งเนี่ยเลี้ยวเยอะๆอย่างเงี้ยไม่มีหมุนแน่นอนแล้วก็การเลือกใช้ยางอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับให้ใช้ยางเป็นระดับ N นะครับเป็นระดับกลาง เล็กเกินไปก็ไม่ดี <coughs> ใหญ่เกินไปก็ไม่ดี เห็นไหม นี่คือผมไม่ได้ปล่อยคันเร่งเลยนะครับทุกคนโค้งเมื่อกี้เนี่ย ผมไม่ได้ปล่อยคันเร่งเลยโอ้ย ไอชิบหายเอ้ย แล้วมึงมาวิ่งตัดหน้าอะไรแบบนี้วะโอ้ ถ้าผมเป็นหัวห้องผมคลิกมันละโอเคทุกคน ผมจะลองตามเขาดู คือมีน้องๆบางคนถามผมมา บอกให้ผมเนี่ยช่วย สอนวิธีการตาม ให้เร็วหน่อยเพราะว่าบางคนตามไม่ทันเอาจริงๆผมก็ไม่ได้เซียนอะไรขนาดนั้นนะครับ คือการที่เราจะตามให้ทันคือเราต้องตีโค้งแคบๆไว้ครับทุกคน เอาอีกแล้วอันนี้มันเอาอีกแล้วใครเป็นหัวห้องมึงคลิกไม่เป็นเหรอฮะตอนนี้เราก็ย้ายมาที่สนามกันชัยแล้วนะครับไม่ใช่กันชัย TA นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะมาลองวิ่งในด่านนี้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่ง track ให้ดูก่อนนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยมันวิ่ง track ดีไหม มาใครจะแข่งมา อันนี้จะ drift หรือว่าจะอะไร อันนี้เหมือนเขาจะ drift นะ ขอแบบวิ่ง track ได้ไหมอ่ะ โอ้โหพิงมาเลยนะครับ เอาเหมือนเขาจะ drift นะ ว่าแต่มองเขา เหมือนว่าเขาจะ drift นะเอาผม drift ให้ก็ได้เอา ผมจะ drift ให้ดูด่านเนี้ยมันไม่ได้ยากอะไรหรอ เนี่ยเห็นไหม สังเกตว่าถ้าเราปรับล้อเอียงน้อยๆเนี่ยรถมันเลี้ยวดีมากครับไม่ใช่รถเลี้ยวดีรถเวลาเราเลี้ยวอะเลี้ยวนิดเดียวคือรถมันก็เลี้ยวแล้วคือรถมันเกาะถนนดี เป็นไงเนียนๆโค้งนี้สมัยผมเล่นใหม่ๆนี่คือแบบพลาดตลอด คือพลาดง่ายๆมาก แต่ถ้าเดี๋ยวนี้นี่คือบอกเลยว่ากินผมยากนะครับ ตั้งแต่ผมไปเล่นด่าน EB Mountain Pass มานี่คือแบบโอ้โหได้วิชาการเล่น FR มาเยอะเลย เห็นไหมโค้งเนียนๆไหม ผมว่าจะวิ่งแทร็กไม่มีใครมาแข่งผมก็เลยดีฟซะเลย โอเคทุกคนก็จะมีประมาณนี้ ก็พอได้อยู่นะก็พอได้อยู่ เฮ้ยโอ้โห เฉียดไปนิดเดียว บางคนเนี่ยที่เริ่มเล่นใหม่ๆก็อาจจะเล่นแบบปุ่มกดนะครับ แล้วบอกให้ผมช่วยสอนการเล่นปุ่มกดหน่อยคือเฮ้ยผม ไม่ได้เล่นปุ่มกดมาตั้งแต่แรกคือผมแบบเล่นไม่เป็นเลย คือเมื่อก่อนอ่ะผมชอบเล่นปุ่มกดอยู่นะสมัยเล่นคาเอ็กแรกๆอ่ะคือเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้เลยครับคือกลับไปเล่นอ่ะเล่นไม่เป็นเลยคือมันต้องแบบมันต้องเริ่มนับจากศูนย์ใหม่ คือถ้าจะให้เล่นจริงๆผมต้องเล่นแบบนี้เว้ยถึงผมจะเล่นได้เนี่ยแบบเลื่อนซ้ายขวาแบบเนี้ย แล้วมันคุมรถได้นิ่งด้วยนะดูดิ เราสามารถคุมรถได้แบบ ทุกองศาเลย เนียนๆไปผมขอเปลี่ยนยางแป๊บหนึ่ง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราย้ายด่านไปที่ด่านกันไซนะครับทุกคนไปมาครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามกันชัยแล้วนะครับก็ผมรู้สึกว่าด่านนี้คนเยอะแล้วก็คนเล่นดีนะ ดูดิ โอ้โหมีการ backward มาดีนะผมออกมาช้าเมื่อกี้ เอาละอีกละ ผมระเบื่อจริงไอ้ที่มัน lag เนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นที่ผมหรือที่เขา แต่คนอื่นมันก็ปกตินะแต่บางคนนี่โอ้โหวับไม่ดูดปาก เอาว่า สวย ไม่มีใครตามผมเลยโอ้โหพากันเล่นดีมากเห็นไหมเซิร์ฟ Japan แบบโอ้โหพากันวิ่งดี พากันวิ่งดีจริงๆ โค้งนี้เนียนๆไปครับ ใครมาจี้ผมอะไรขนาดนั้นวะน่ะเฮ้ยทำไมรถเขาแรงจังวะ ผมก็งงรถรุ่นในกันแต่แรงกว่านี่ผมงงเลย ไม่ใช่หมายถึงคันข้างหลังนะหมายถึงแบบ เวลาไปเจอรุ่นเดียวกันบางทีมันก็แรงกว่าผมก็งง ไอ้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร ไปครับสวยๆไป นี่ไงผมไม่ได้เหยียบเบรกนะคือดีไปเลย โอเค สวยไปครับเอ้ยมีแบบพิงสไตล์เหมือนเราด้วย รอไปครับ เฮ้ยไอ้นั่นมันชอบจี้คนอื่นยัง ดูดิ เอาไปดิครับ S13 เหมือนกันนี่ว่าเหมือนว่าเขาจะใช้เป็นแบบล้อเล็กนะ มันน่าจะรุ่นเท่ากันกับเราหรือเปล่าน่าจะรุ่นเท่ากัน ทำไมรู้สึกว่าเขาไปเร็วจังวะ อ่ะดิฟคนเดียวก็ได้วะดิฟคนไม่ดูดปากอีกแล้ว <laughs> เอ้ยเป็นไรวะไม่ชอบดูดปาก ดิฟดีมากข้างหน้าผมนี่ตามไม่ทันเลย ผมตามไม่ทันเลยคือเขาพากันเล่นดีมาก ผมต้องแบบไปต่อคิว ผมต้องไปต่อคิวก่อน ผมวิ่งไม่ทันเลยเดี๋ยว พวกคุณนี่ใส่เครื่องแลมโบมาหรือเปล่าวะเนี่ย ไอ้คันสีแดงทำไมมันแรงจังวะ ที่มันไปแบบฟีฟ้าฟีฟ้าเลยนะคนญี่ปุ่นด้วย ไอ้ไง backward ไปหนึ่งที ไม่มีใครวิ่งตามเราเลยเฮ้ยมันไปเร็วเกินไหม พอดีมันถึงนู่นละ ไอ้คันสีแดงคือมันแซงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ สวยๆไว้ครับ ผมไม่กล้าพูดใกล้ใหม่แล้วอะ ทำไมรถเขามันแรงอย่างวะทุกคน หรือว่าผมคิดไปเอง โอเคครับ นี่พอได้อยู่พอได้อยู่ มีคนมาดิฟเล่นกับเราแล้ว
See a lot, you talk a lot. We heard a lot. You not certified, you don't work a lot. You not down to ride. I heard your catalog, that shit trash. Speed through the lane, Westbrook on the glass. Throw a left hook at your mask. All of y'all fake.
สวยๆไป
Just a ride in that wave till that wave in the crash. Bitch, I'm a pro with the film. Changing the floor up again.
มีคนเดียวกับเราแล้วทุกคน นี่ก็มีเพื่อนเล่นหน่อย
My girl was tripping about Graham, so I took trip to Japan. Changing my life through the internet. I got the world
เอาว่ะ
Just that I need a masseuse. Nick and I dropping in
สวยไป แบบนี้แหละผมชอบ
Hear the bullshit and I got in my bag. Spazzing out, they say I gotta Ever describe where America at? Who knows if we'll get America
เฮ้ย
Damn, to go my life
ผมให้นำไงคือผมให้นำไงให้เขานำ ถ้าเป็นรถเขาไปเร็วจังวะทุกคน เฮ้ยอันนี้ก็ออกมาไม่ดูเลยเฮ้ย โอ้โห เพื่อน ไปครับชิวๆไปครับ ด่านนี้รู้สึกจะเพลินอีกแล้ว
Back on top, baby. Yeah. Hey. That little bitch got her throat.
ชิวๆครับ
Yeah. Hey.
โค้งนี้ชวบ รู้สึกว่าเราจะลากยาวไปหน่อย
Can you walk that path? I don't think so. You don't walk that fast. Make it stack, then you blow all that cash. Pop another cent, smoke all that gas. Life for the young, dumb and unaware. They cost
เออ
Act wild 'cause somebody wasn't there. And show them how to eat so they learn from the streets. Nice little kids, rich turn to a beast. This is the reflection of me. Nobody had a lesson
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
Want no rest till I'm resting in peace. Get it right.
เอาว่ะ
Night, coming soon.
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ดูดปากอีกแล้ว
Good things coming too, hey. Get it right.
ทำไมมันแหกโค้งแบบนี้วะ
Hey, get it right. Nick and I see y'all in June.
เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เอามั่วกันละ <coughs> ขอโทษขอไปนะผู้ชมครับ ไอ้คันข้างหน้ารุ่นอะไรวะคันสีแดงมันแรงยัง เอาไปครับไป ดูวิ่งแป๊บเดียวไปถึงนู่นละ สวยๆไหมครับทุกคน คนเดียวก็เฟี้ยวได้ ชืบ เฮ้ย พลาดกับพลาด เฮ้ยพวกคุณใส่เครื่องอะไรกันวะทำไม <laughs> รถแรงกันจังวะดูดิ ไปถึงนู่นละ สวยๆไปครับ ทุกคนมีทริคอะไรมาแนะนำผมก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับว่าทำยังไงรถมันถึงแรงได้ขนาดนั้น เกือบโดนไอ้นี่มันแหลก เกือบโดนไอ้นี่มันชน สวยๆไป โค้งนี้ต้อง360ไปไง เอาวะ เอาเรื่องจะจัดเหมือนเรามาดิฟอยู่คนเดียวอะวันเนี้ย เอาจริงๆเหมือนเรามาดิฟอยู่คนเดียวอะไม่ได้ตามใครเลยตามเขาไม่ทัน เอ้ยโอเคนะครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Nissan Silvia S13 ลาย Animal Style นะครับก็ ถามว่าผมจะแจกลายนี้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับทุกคนเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมขอเก็บไว้ก่อนละกันนะครับทุกคนก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะครับก็ถ้าทุกคนชอบก็ช่วยกดไลค์ผมคนละ1ไลค์ด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ